โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับในวันนี้นะครับ เราก็มาอยู่กันในเกม เจ็ด บาปกันอย่างเช่นเคยครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ของผมนะครับ ผมก็จะมาทดสอบเรื่องการย่อยของให้กับเพื่อนๆกันครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับ ผมเคยทำคลิปเปิด Gacha ไอเทมนะครับไปแล้วรอบนึงแล้วก็ได้บอกเพื่อนๆไปว่าเวลาย่อยของเนี่ยถ้าเกิดเราตีบวกก่อนย่อยนะครับ เราจะมีโอกาสได้รับพวกวัตถุดิบเยอะกว่าอุปกรณ์ไม่ตีบวกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยจะมาทดสอบกันครับ เพราะว่าอาจจะมีเพื่อนๆหลายคนที่สงสัยนะครับ แล้วระหว่างอุปกรณ์บวกหนึ่งกับอุปกรณ์บวกห้าทั้งสองอย่างนี้โอกาสได้ของมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ ก็วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาคลายข้อสงสัยกัน โดยวันนี้นะครับผมก็ได้ทำการเตรียมอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ นะครับทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้น โดยผมก็จะแบ่งเป็นครึ่งๆนะครับ หกสิบ ชิ้นแรกเนี่ยผมก็จะตีบวกหนึ่งนะครับทั้งหมดเลย ส่วน หกสิบ ชิ้นหลังนะครับผมก็จะตีเป็นบวกห้านะครับทั้งหมดเลย แล้วก็มาย่อยให้เพื่อนๆดูกันว่าบวกหนึ่งกับบวกห้าเนี่ยเมื่อเราย่อยแล้วนะครับของที่ได้เนี่ยมันแตกต่างขนาดไหนนะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันคุ้มค่าไหมนะครับกับการที่เราจะต้องตีไปบวกห้าเพราะว่าการที่เราจะต้องตีไปบวกห้าเนี่ยแน่นอนว่าค่าใช้จ่ายมันจะค่อนข้างสูงกว่าตีบวกหนึ่งเยอะพอสมควรเลยครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมก็พร้อมที่จะทำการจดแล้วนะครับว่าอุปกรณ์บวกหนึ่งเนี่ยจะได้ของมากี่อย่างบ้างนะครับ ก็กดไปเลยครับ สิบสอง ชิ้นแรกนะครับ ต้องดูให้ดีนะครับ บวกหนึ่งอย่างเดียวไม่ใช่บวกห้านะ โอเค อันนี้บวกหนึ่งทั้ง สิบสอง ชิ้นนะครับ หรือว่าสังเกตง่ายคือหินตีบวกเนี่ยมันจะได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ อันทุกรอบนะครับ ก็ครั้งแรกครับ ไปเลยครับ ฮึบ โก้ โอเคครับ ครั้งแรกก็ได้หินตีบวกนะครับ คืนมาเพิ่มอีก ยี่สิบ ชิ้นนะครับ เพราะว่าย่อยปกติเนี่ยมันได้แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ได้หินอเวกนะครับ ขั้นสี่มาอีก สี่ ก้อนด้วยสำหรับบวกหนึ่งนะครับ ก็ต่อกันเลยครับสำหรับรอบสอง กดให้ครบครับ อย่าให้พลาด โอเค หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นนะครับ บวกหนึ่งทุกชิ้น พร้อม ไปครับ โอ้โห รอบนี้ดวงดีครับ ได้ขั้นสูงสุดนะครับ ได้ขั้นห้ามาสองเม็ด แล้วก็ขั้นสี่อีกสิบเม็ดนะครับ ส่วนหินตีบวกเนี่ยก็ได้มาหนึ่งร้อยแปดสิบ อันนะครับ ก็มาต่อกันครั้งที่สามนะครับ สำหรับบวกหนึ่ง ไปครับ โอเคครับ ได้เท่ากับครั้งแรกนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ แล้วก็ขั้นสี่ สี่เม็ด ต่อมาก็ครั้งที่สี่ครับ อันนี้เนี่ยผมทำได้อย่างละห้าครั้งนะครับ เพราะว่าวัตถุดิบของผมเนี่ยมันพอแค่นี้นะครับ โอเคครับ ก็ครั้งที่สี่เตรียมพร้อมนะครับ ไปครับ คราวนี้ได้หินตีบวกมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็หินขั้นสี่อีกสิบเม็ดครับ ต่อมาครั้งสุดท้ายของบวกหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วครับสำหรับครั้งสุดท้าย ไปครับ ก็รอบสุดท้ายนะครับได้หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็หกเม็ดครับสำหรับขั้นสี่ก็สำหรับการย่อยอุปกรณ์บวกหนึ่งนะครับทั้งหมดห้าครั้งเนี่ยต้องบอกว่าผมได้ผมได้ครั้งสูงสุดนะครับมาหนึ่งแล้วก็ส่วนมากที่เหลือเนี่ยจะเป็นแค่ความสำเร็จครั้งใหญ่นะครับก็หลังจากที่สักครู่นะครับผมก็ทำการย่อยบวกหนึ่งทั้งหมดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมค่อยทำตารางสรุปมาให้เพื่อนๆอีกทีนะครับคราวนี้ผมก็จะมาย่อยของบวกห้ากันครับระดับ เอส เอส อาร์ เช่นเคยนะครับก็กดไปเลยครับสำหรับการย่อยบวกห้า เอส เอส อาร์ ครั้งแรกนะครับสิบสองชิ้น นี่ครับจะเห็นได้ว่าหินย่อยเนี่ยมันได้เท่ากันนะครับไม่ว่าจะเป็นบวกหนึ่งหรือบวกห้าเนี่ยก็คือได้ขั้นต่ำนะครับอย่างละสิบชิ้นครับก็ไปเลยครับครั้งแรก นี่ครับก็สำหรับย่อยครั้งแรกของบวกห้าเนี่ยก็เรียกได้ว่าได้ขั้นสูงสุดเลยนะครับรอบนี้ผมได้หินที่บวกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบชิ้นแล้วก็หินอเวขั้นสี่สิบสองชิ้นส่วนหินอเวขั้นห้าเนี่ยได้มาสองชิ้นครับก็มาย่อยครั้งที่สองกันต่อเลยนะครับ สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองโอเคครับไปครับ สำหรับรอบสองได้หินตีบวกมาสองร้อยชิ้นนะครับแล้วก็หินอเวขั้นสี่สิบหกชิ้นก็ถ้าดูจากครั้งนี้นะครับจะเห็นได้ว่าในระดับขั้นสูงสุดเหมือนกันเนี่ยสำหรับอุปกรณ์ที่บวกห้าเนี่ยมันจะได้หินอเวกออกมาเยอะกว่านะครับเพราะว่ารู้สึกว่าที่ขั้นบวกหนึ่งเนี่ยมันจะได้มาสิบเมตรนะครับสูงสุด ก็ต่อเลยครับสำหรับครั้งที่สามนะครับ โอเคบวกห้าทั้งหมดพร้อมไปครับ โอเคครับอันนี้ผมก็แยกได้ขั้นสูงสุดนะครับหินที่บวกมาหนึ่งร้อยหกสิบชิ้นแล้วก็ หินอเวกขั้นสี่นะครับมาอีกแปดชิ้นครับก็ต่อมานะครับจะเป็นครั้งที่สี่นะครับในรอบนี้แล้วก็จะเหลืออีกครั้งหนึ่งครั้งที่ห้าครับ โอเคครั้งที่สี่ไปครับ มา รอบนี้ก็ได้มาหนึ่งร้อยหกสิบกับหินอเวกขั้นสี่อีกแปดชิ้นนะครับแล้วก็รอบสุดท้ายนะครับอันนี้จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะครับเพราะว่าอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ ของผมตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่า หมดเกลี้ยงนะครับก็จะเหลืออยู่อีกนิดหน่อยนะครับก็โอเค บวกห้าทุกชิ้น พร้อมครั้งสุดท้ายไปครับ โอเคครับครั้งสุดท้ายเนี่ยเราโชคดีนะครับได้เหมือนครั้งแรกเลยย่อยมาหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับแล้วก็หินอเวขั้นสี่สิบสองชิ้นส่วนอเวขั้นห้าเนี่ยสองชิ้นครับก็ต้องบอกว่าขอบคุณเดียเน่มากนะครับที่มาเป็นผู้ช่วยของเราในวันนี้นะครับก็ต่อมานะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปข้อมูลนะครับที่ผมรวบรวมมาในวันนี้ให้กับเพื่อนๆกันครับก็สำหรับการย่อยแล้วก็ของทั้งหมดเนี่ยผมก็ทำสรุปมาเป็นตารางให้กับเพื่อนๆตรงนี้แล้วนะครับผมก็จะย่อยมาทั้งหมดสิบรอบนะครับโดยอุปกรณ์บวกหนึ่งนะครับผมย่อยได้ หินขั้นห้าเนี่ยมาครั้งเดียวนะครับ แล้วก็อุปกรณ์บวกห้าเนี่ยผมย่อยได้หินขั้นห้ามาสองครั้งครับ ตรงนี้ถ้าเกิดเราลองมาคิดจริงๆนะครับ ก็สำหรับหิน Awake ปลุกพลังขั้นห้าบวกหนึ่งกับบวกห้าเนี่ยมันก็ไม่ต่างมากนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเพราะผมยังย่อยจำนวนไม่มากพอนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วไอ้ของบวกห้าเนี่ยมันอาจจะมีหินขั้นห้าเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยดวงไม่ดีไม่ได้มาครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราลองมาดูหินขั้นสี่กันดีกว่าครับสำหรับหินขั้นสี่นะครับของ เอส เอส อาร์ บวกหนึ่งนะครับมันจะได้อยู่ประมาณ สี่ หก แล้วก็ สิบ นะครับ ซึ่งย่อยครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้หิน Awake ขั้นสี่นะครับอยู่ประมาณ หกจุดแปด นะครับ อันนี้จากการที่ผมย่อยมาห้ารอบนะ ผมสรุปง่ายๆอย่างนี้เลย แล้วก็ต่อมานะครับเป็นของบวกห้าเราจะได้หินขั้นสี่นะครับเฉลี่ยออกมาอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสอง ครับ ก็ถ้าเปรียบเทียบจากตารางแล้วก็จากที่ผมลองย่อยมาตรงนี้ครับก็บอกได้เลยนะครับว่าของบวกห้าเนี่ยมันได้มากกว่าของบวกหนึ่งแน่ๆครับเรียกได้ว่าของบวกห้าเนี่ยมันได้มากกว่าแบบเห็นได้ชัดอยู่นะครับ ซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะบอกว่าเออถ้าอย่างนั้นเราก็ตีบวกห้าสิเพราะว่าบวกห้าเนี่ยมันได้มากกว่าใช่ไหมครับแต่ว่ามันก็ยังมีปัจจัยอย่างอื่นอยู่ด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์บวกหนึ่งนะครับเวลาเราตีของขึ้นไปเนี่ยจะใช้เงินแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ต่อชิ้นนะครับส่วนอุปกรณ์บวกห้าเนี่ยเราจะต้องใช้เงินถึง สองหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับต่อการตีหนึ่งชิ้นแล้วก็ที่อุปกรณ์บวกหนึ่งเนี่ยเราจะใช้หินอัปเกรดนะครับอยู่ที่ห้าก้อนต่อชิ้นครับส่วนอุปกรณ์บวกห้าเราจะต้องใช้รวมทั้งหมดยี่สิบห้าต่อชิ้นนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเวลาเราย่อยหินได้คืนมาเนี่ยถ้าบวกหนึ่งเราจะได้หินย่อยคืนนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นขั้นต่ำนะครับอยู่ที่สิบชิ้นครับส่วนขั้นห้าเนี่ยเราก็จะได้หินย่อยคืนนะครับอยู่ที่สิบชิ้นเท่ากันเลยก็สำหรับความแตกต่างของบวกหนึ่งกับบวกห้าก็มีเท่านี้เลยครับสรุปสุดท้ายนะครับว่าเราเนี่ยควรจะตีบวกหนึ่งหรือบวกห้านะครับอันนี้ผมก็สรุปให้เลยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ตังไม่เยอะหินไม่เยอะแล้วก็ขี้เกียจเสียเวลาเยอะนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆตีบวกหนึ่งไปก็ได้ครับส่วนถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่พอมีตังอยู่นะครับตังเหลือใช้แล้วก็หินตีบวกเนี่ยก็มีมากพอสมควรนะครับเสียเวลานิดหน่อยเนี่ยเราโอเคนะครับผมก็แนะนำให้เพื่อนๆตีบวกห้าไปครับเพราะว่าบวกห้าเนี่ยมันจะได้หินปลุกพลังมากกว่าบวกหนึ่งอย่างแน่ๆครับก็สำหรับตัวผมเองนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนชอบความคุ้มค่าอยู่แล้วแล้วก็จริงๆเงินเนี่ยมันก็หาได้เรื่อยๆนะครับแต่ว่าอุปกรณ์ เอส เอส อาร์ นะครับต่างๆเนี่ยมันหาค่อนข้างยากอยู่แล้วนะครับส่วนตัวผมก็แนะนำให้เพื่อนๆตีบวกห้าไปน่าจะคุ้มค่ามากกว่านะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับก็จะเป็นคลิปสรุปสั้นๆเลยก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็หวังว่าข้อมูลที่ผมนำมาให้เพื่อนๆในวันนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้เนี่ยก็น่าจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปใช้ไม่มากก็น้อยนะครับคลิปในวันนี้เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ